ครับวันนี้ผมพามาชมนะครับแปลงนี้นะครับก็เป็นชื่อโครงการที่แปลงไผ่ทองนะครับแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลหนองราชวัฒน์นะครับอำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแปลงนี้เริ่มต้นนะครับไร่ละ 300,000 บาทนะครับด้านท้ายของเรานะครับจะมีเป็นแปลง2ไร่ทั้งหมด2แปลงแล้วก็จะมีแปลง1ไร่นะครับ7แปลงครับวันนี้ผมพามาชมที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นแปลงไผ่ทองเนาะที่ดินแปลงนี้นะครับจะแบ่งขายเริ่มต้นตั้งแต่1ไร่นะครับถึง2ไร่นะครับ1ไร่นะครับจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 320,000 ถึง 350,000 นะครับแต่ถ้าเป็น2ไร่นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ไร่ละ 300,000 บาทนะครับ2ไร่ก็อยู่ที่ 600,000 บาทเท่านั้นนะครับถนนทางด้านหน้าผมนะครับจะเป็นถนนหินคุกนะครับกว้างเป็นสาธารณะกว้าง6เมตรนะครับแปลงนี้นะครับจะห่างจากถนนลาดยางนะครับ80 เมตรเท่านั้นนะครับทางด้านนู้นนะครับก็จะเป็นถนนลาดยางเป็นถนนลาดยางขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับห่างจากตัวอำเภอนะครับที่ว่าการอำเภอหนองยะไซประมาณ7กิโลเมตรเท่านั้นนะครับที่ดินแปลงนี้ในตัวอำเภอก็จะมีเซเว่นปตทนะครับ CJ แล้วก็โลตัสเอ็กเพรสนะครับและมีตลาดสดนะครับสาธารณูปโภคครบครันนะครับตรงหน้าปากซอยตรงนี้ห่างจากแปลงที่ดินของเรานะครับ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ 1.5 กิโลเมตรจะมีโรงเรียนวัดหนองทรายนะครับโรงเรียนวัดหนองทรายตลาดนัดชุมชนนะครับของบ้านหนองทรายห่างจากหน้าแปลงที่ดินเพียง 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นแปลงของเรานะครับทั้งหมดนะครับทั้งหมด9แปลงนี้แปลงไผ่ทองจะมีทั้งหมด9แปลง9แปลงนี้จะหันไปทางทิศตะวันออกนะครับหันไปทางทิศตะวันออกนะครับด้านหน้าแปลง1ไร่นะครับจะกว้างอยู่ที่ 27-28 เมตรนะครับหน้ากว้างมากๆเลยจะเป็นหน้ากว้างที่ 27-28 เมตร น้ำประปานะครับตอนนี้มีอยู่ด้านหน้าแปลงตรงถนนลาดยางนะครับทีมงานนะครับจะดำเนินการขยายเขตไฟฟ้าและน้ำประปาผ่านหน้าแปลงให้ลูกค้านะครับทุกท่านทุกแปลงนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมลูกค้าสามารถติดมิเตอร์ใช้งานได้เลยนะครับแปลงนี้นะครับ ก็จะห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะครับเพียง120 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับห่างจากตัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหรือตัวอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีโรบินสันสุพรรณนะครับเพียง38 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับแปลงที่ดินแปลงนี้เดินทางสะดวกนะครับเป็นถนนลาดยางตลอดเส้นทางนะครับใครลูกค้าอยู่ทางบางใหญ่หรืออยู่กรุงเทพนะครับสามารถเดินทางด้วยถนนสาย 340 นะครับกรุงเทพบางบัวทองนะครับผ่านอำเภอเมืองสุพรรณเข้าอำเภอดอนเจดีย์นะครับแล้วก็ต้องตรงมาที่แปลงในเราได้เลย แปลงเรานะครับจะห่างจากตัวอำเภอดอนเจดีย์นะครับเพียง 8 กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ061นะครับ2323 112นะครับ061 2323 112นะครับสำหรับท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ 24 ชั่วโมงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงไผ่ทองนะครับอำเภอหนองยาไซฝากที่ดินแปลงนี้กับลูกค้าทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับขอพาไปชมภาพสวยๆของที่ดินแปลงนี้กันนะครับ สวัสดีครับ